อบชิงชนะเลิศด้วยค่ะ
ตอนนี้จีฮานาจากเกาหลีกำลังเข้าสู่สนามแข่งขัน
เธอคว้าเหรียญทองในรายการปืนยาวอัดลม สิบ เมตรหญิงไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ถ้าหากว่าเธอคว้าเหรียญทอง สามท่า ห้าสิบ เมตรด้วย เธอจะเป็นแชมป์ทั้งสองประเภท
โอ้
สาม เกมรวด
ว้าวนั่นเป็นสถิติที่น่าทึ่งมาก
ถูกต้องแล้วค่ะ เธอจะทำลายสถิติโลกในรอบชิงชนะเลิศนี้ได้ไหม ฉันรอดูเลยละค่ะ
ให้เวลาเตรียมตัวและเช็คเป้า ห้า นาที
ตามการวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจการยิงของจีฮานาหนึ่งนัดมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ล้านวอนเลยครับ
ว้าว ใช่ค่ะ
เธอเป็นเด็กที่มีมูลค่าเป็นล้านเหรียญ
มันน่าทึ่งมากเลยนะคะ
ครับคาดว่าเธอจะคว้าเหรียญทองได้ไม่ยาก
ค่ะ
ตอนนี้สถิติโลกไม่ไกลเกินเอื้อมครับโอ้สุดยอดเลยครับทำได้ดีเลย
ค่ะ เป็นการยิงที่เยี่ยมมาก
การยิงครั้งต่อไป บรรจุ เริ่ม
จีฮานาจากเกาหลีการยิงครั้งสุดท้ายเธอทำได้
ห้า สี่ สาม